ช่วงสรุปบทเรียนค่ะ หลังจากที่เรียนจบไปทั้งบทของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันไปแล้ว วันนี้ครูส้มก็จะมาสรุปบทเรียนทั้งหมดทั้ง 3 หัวข้อใหญ่ๆ ให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนกันก่อนที่จะสอบนะคะ เริ่มตั้งแต่สิ่งแรกเลยค่ะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ซึ่งถ้าเด็กๆมีสามเหลี่ยมมุมฉากดังภาพคือสามเหลี่ยม A B C แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ นั่นก็คือมีมุม C เป็นมุมฉาก เด็กๆจะบอกส่วนประกอบได้อย่างไร คำตอบก็คือ AB เราจะเรียกเขาว่าเป็นด้าน ตรงข้ามมุมฉาก เก่งมากเลยค่ะ นี่คือด้าน AB ของพวกเราเนาะ เป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปด้าน BC แล้วก็ด้าน AC เนี่ยเขาเป็นด้านที่มา ประกอบกันชิ่งแล้วกลายเป็นมุมฉาก เราก็เลยเรียกทั้งสองด้านเนี่ยว่าเป็นด้าน ประกอบ มุมฉากค่ะ และสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากเสมอ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยแล้วถ้าเด็กๆจำได้ก็จะทำให้มีความสุขกับการเรียนทฤษฎีบทพีทาโกรัสมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือกิจกรรมเลขชุดกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ซึ่งเลขชุดที่ครูส้มเคยให้พวกเราไปเนี่ยมีทั้งหมด 6 เลขชุดด้วยกัน ถ้าเด็กๆตอบได้อย่างรวดเร็ว แปลว่าเด็กๆเนี่ยจดจำเลขชุดทั้ง 6 ชุดนี้ได้ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะครูส้มให้เวลาสัก 1 นาทีในการเติมช่องว่างค่ะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นตอบกันเลยดีกว่า เลขชุดแรกก็คือ 3 4 5 5 12 13 6 8 10 7 24 25 8 10 57 และสุดท้าย 9 4 10 41 ค่ะ เลขชุดตรงนี้ถ้าจำได้หมดเลย รับรองเด็กๆจะมีความสุขกับการแก้โจทย์ปัญหาทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ และไปถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วค่ะ คือสรุปภาพรวมทั้งหมดของทฤษฎีบทพีทาโกรัส และบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เริ่มจากการมีคำสองคำค่ะ คือคำว่าเหตุและผลเด็กๆดูมือให้ดีนะคะเหตุถ้าเป็นไปตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสเหตุคือเริ่มจากการที่เด็กๆมีรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ขึ้นมาก่อน ผลที่ได้ตามมาก็คือ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลบวกกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมนั้นนี่คือเหตุและผลที่เป็นไปตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสหรือดูจากสีชมพูที่ครูส้มเขียนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือดูในช่องสีฟ้าเมื่อสักครู่เหตุคือมีสามเหลี่ยมผลคือมีความสัมพันธ์ตามที่บอกแต่ถ้าเกิดเป็นบทกลับก็คือจะต้องมี กำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งซึ่งเราไม่รู้นะว่าเอาด้านไหนแต่รู้ว่าด้านนั้นน่ะต้องเป็นด้านที่ยาวที่สุดก่อนของรูปสามเหลี่ยมนั้นจะต้องเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้านของรูปสามเหลี่ยมนั้น เราถึงจะสรุปผลได้ว่าสามเหลี่ยมรูปที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ถ้าหากไม่เป็นไปตามนี้เราก็บอกได้ทันทีว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นการสรุปบทเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วก็บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองไหนครูส้มลองให้เด็กๆเขียนความสัมพันธ์ตามรูปนี้หน่อยค่ะก็จะได้ว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้านที่ยาวที่สุดเด็กๆก็จะใส่เลยว่า c ยกกำลังสอง จะต้องมีค่าเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองนั่นเองค่ะถ้าใครเขียนได้ตามนี้เนี่ยแปลว่าเด็กๆเข้าใจทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วก็บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วนะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะต่อไปครูส้มก็จะให้พวกเราหลังจากที่สรุปบทเรียนทั้งหมดแล้วก็จะให้เด็กๆนะคะกลับไปทำแบบทดสอบหลังเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ซึ่ง สามารถที่จะสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะดูผ่านใน Google Classroom ก็ได้ค่ะ ก็จบบทเรียนไปแล้วนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสหน่วยการเรียนรู้ที่1ของเราจบไปแล้วค่ะก็อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วหากมีข้อสงสัยติดต่อครูส้มตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Fall into you.